ครับยามว่าง ยกบ้านซิ่งครับ <laughs> ขุดจิ้งหรีดครับตอนนี้ ได้กี่ตัวแล้วครับ ช่างหนึ่ง
อ่าหกตัวละ
เดี๋ยวโชว์หน่อยครับนี่ครับ
จิ้งหรีดครับผม
โอ้เนี่ยจิ้งหรีดครับ ยามว่างนะครับ
ใหญ่ๆครับใหญ่ๆ
ตัวใหญ่นะ
เฮ้ยไหนอย่ารู้เลยอีกลุงพี่อีกลุงถ่ายกันนะคุณ
โอ้นี่ดูนะครับ สดๆเลยครับตอนนี้
นี่แล้วนี่แล้ว นายพรานนายพราน
ผ่าน แต่ว่ามีมีตัวนะ
มีตัวเนี่ย
อืม ที่ขาขาดแหละ
เนี่ยเจอรังแล้ว
อืม เก็บใบไม้นะครับ ไม่ต้องมาดาวมงดราม่าอีกนะครับ โลกสวยไม่ต้องดูนะครับ
เจอยังวะยังเว้ยไปอีกเว้ยดับ
ไปหากลากไม้
อืม
มันต้องกินรากไม้นะ
อืม
อืม
เดี๋ยวออม
เจอแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมเฮ้ยใช่ไหมใช่ไหมพี่เจอแล้ว
เจอแล้วครับเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นหัวแล้ว ค่อยๆค่อยๆนี่ถึงแล้ว ยิงดีดขาว เฮ้ย
อุ้ยกระโดดออก
โอ้เจอแล้วครับ
อืมได้แล้วครับผม
โอ้ตัวยังใหญ่อ่ะ
นี
นี่ครั่บ
ได้แล้วครับ
ฐานตั้มครับ
เก็บ จานหนึ่ง
เก็บ
สิบตัว <laughs> ฐานหนึ่ง
เก้าตัวสิบตัวแล้ว
สิบตัวนะครับ
ออกไม่ได้เลยไง โอ้ออกไม่หมั่งเลยว่ะ
อุ้ยไอ้ที่สองตัวตายเลยกูเว้ยเละ
จริงอะ
ฮะ
ผมมีสองคู่ครับ
เละเลยเอี้ยควานเข้าไป
มีคู่ครับ
ใส่แตกลง
เข้าคู่เนาะ
อืม
ดีเละเลย
นี่ตัวหนึ่งครับ
อืม
กูแตกโอ้ได้ลองกันเนี่ย
ได้
ได้พอได้แต่ไปล้างล้าง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไหมโอ้โหได้คู่เว้ยรูเนี้ย อันนี้อันนี้ใช่ไหมนะดับ อย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
อุดเหรอ
อืมถูกแล้ว รูไปไหนไม่เห็นมีรูอะเฮ้ยอยู่นี่
อืม
นี่นี่ดูดับผมแบกตังค์ให้ดับ
โอ้เบลอเลยนะเนี่ยเนาะ มัน
เดี๋ยวจะทางมาให้ดาบ
ออกไม่หมั่งเลยอะ
กูเจอลากเลยพี่ตั้ม
ขวา ได้ครับ เก้าตัวสิบตัวแล้ว
นี่
ของบ้านมาดูครับ
นี่ดูนี่ครับ นี่นี่ดู แหวกไว้แหวกไว้ เปิดไม้เปิดม่อง
ตัวนู้นต้องมีนะใช่ไหม
อ่านั่นมีเยอะแยะเลย แต่มันอยู่ลึกหน่อยนะ เปิดไว้ดิครับเฮ้ยเปิดไว้หนูเปิดไว้ เปิดช่องไว้เปิดช่องไว้
เดี๋ยว
นะ เออ เปิดม่องไว้ เปิดม่องไว้
เข้าในซอกเลย
มีไหม เหลืออีกสามโล
เจออีก
โอ้โห
ผมนู้นได้สองตัวนะครับ
นี่
แล้วดูพันปึ๊ดครับ พันปึ๊ด ขุดเองวะน่ะ ฮะ
โอ้ยชิบหายขี้เปล่าวะ
ฮะ
ขี้ใส่หน้าเปล่าวะยิ่งดิด โอ้ขี้ว่ะคุย ชิบหาย
ไม่พูดคำหยาบครับ
อย่าด่าอย่าอย่าด่าอย่าพูดคำหยาบอ่ะ
อะไร
เจ๊ เดี๋ยวบินอีก
นี่ หายขี้ใส่หน้าเลย
ไปกับขวดนะครับตอนนี้
ใช่เลยครับ
แค่นี้นะครับ
ไม่ไหวแล้วเนี้ย